สวัสดีครับ วันนี้จะมาลง Mod ไทย แต่ผมว่ามันก็ลงได้เหมือนเดิมนะ มาลองดู เห็นว่าเกมมันอัปเดต มาใหม่แล้วอะ <coughs> แต่ Mod ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ผมจะลองดูอีกทีนึง ก่อนอื่นเลย นี่ไม่เกี่ยว ก่อนอื่น ไปโหลด Mod ในเว็บนี้ฮะ ผมแปะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน อันนี้ ผมแปะไว้ให้ ก็เข้าไปโหลดอันไหนก็ได้ครับ อันแรกหรืออันที่สองก็ได้ โหลดได้เหมือนกัน พอโหลดมามันก็จะได้ไฟล์นี้มา นี่แต่ผมจริงๆมันเป็น WinRAR ผมเพิ่งลง <laughs> ผมเพิ่งล้าง Windows ใหม่ เป็น WinRAR ก็แตกไฟล์ฮะ แตกไฟล์มา แตกเลย แตกให้ดู แตกไฟล์ ปึ๊บ เราก็จะได้ไฟล์นี้มา นี่ มี Mod ภาษาไทย แล้วก็ <coughs> Mod ชื่อพนักงาน อันเนี้ยเขาก็วงเล็บมาว่าจะลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้ แต่ผมอะเลือกแม่งจะลงสองตัวเลย แล้วก็กดเข้ามาที่ตรงนี้ เปิดไฟล์ภายในเครื่อง ไฟล์ภายในเครื่องปุ๊บ นี่ไฟล์ในเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เอาไฟล์ที่เราแตกไฟล์มาเนี่ย ไหนนะ ตรงนี้ ปึ๊บ ข้างบนนี่คือไฟล์ในตัวเกมนะ เราก็กดคลิกเข้าไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ลากอันเนี้ย มาวางไว้เลย แล้วก็กดตัวเลือกแรก ปึ๊บ ถ้าแค่นี้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตัวที่2 ชื่อพนักงาน ลงด้วย เขาทำมาแล้ว ปึ๊บ ไป กด ลงทับไป <coughs> นะครับ เสร็จสิ้น ปิดเลย เข้าเกม เปิดเลย เปิดให้ดู <coughs> ว่าเข้าได้หรือไม่ได้ ปึ๊บ เป็นภาษาไทยเหมือนเดิม ก็แสดงว่ายังเล่นได้อยู่ ลองเริ่มเล่นเกมใหม่ดู เอาง่ายไปก่อน จะได้รู้ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม ได้ ไม่รอเลย ลองเทสดู ตัวอักษรอะไรมันจะหายอะไรไหม ไม่หาย เล่นได้ปกติ <coughs> เข้าเกมได้ปกติ แต่แนะนำ ก็คือเวลาเกมมันมีอัปเดตอะไร ใหม่ๆมาเงี้ย เหมือนตัวเกมอัปเดตเงี้ย เราต้องลง Mod ใหม่ทุกครั้งนะ ก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลย ลงเหมือนเดิม อาจจะเข้าเกมช้าหน่อยเพราะผมลงไปใน <laughs> ฮาร์ดดิสก์ไม่ได้โหลดใส่ M.2 M.2 มันจะเต็มแล้ว อาจจะช้าหน่อย โหลดเสร็จสิ้น โอเค เหมือนเดิม เล่นได้ปกติ
Hey kid, I hope you're feeling better.
ภาษาไทยก็ชัดเจนเหมือนเดิม โอเค ว่ามันอัปเดตมาใหม่ แม่งภาพมันสวยขึ้นนะเนี่ย ว่ะ ตรงนี้ก็ยังเป็น อันนี้อยู่เป็นภาษาอังกฤษเล็กน้อย แต่ก็ได้ มี ข้อความอะไรเหมือนเดิม ไม่หายครับ ใช้ได้เหมือนเดิม ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิป ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณ น่าจะเป็น เพจ แปลเกมอินดี้นะ นี่อินดี้ไทยต้องขอบคุณเขาครับ เขาทำมาให้เราเล่น เราต้อง <laughs> เขาทำมาให้เราเล่น ต้องขอบคุณจริงๆครับ เป็นฟรีครับ โหลดฟรีไม่เสียตังค์ โอเค งั้นพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ครับ ครับ สวัสดีครับ